เรื่องสัมปชัญญะรู้สึกเข้าใจยากครับ
คำว่าสัมปชัญญะคงไม่ได้ใช้ในที่ทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นในพระไตรปิฎกเนี่ยค่ะก็มีคำที่จำแนกไว้ว่าสัมปชัญญะมีอะไรบ้าง เช่นสัมปชัญญะสี่ สาธกะสัมปชัญญะ สัปปายะสัมปชัญญะ โคจระสัมปชัญญะ อสัมโมหะสัมปชัญญะ ก็แสดงให้เห็นว่าเราจะใช้สัมปชัญญะทั่วไปได้ไหม ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่างแม้แต่คำว่าสาธกะสัมปชัญญะเนี่ยค่ะ ถ้าเราจะแปลว่าปัญญาที่รู้ประโยชน์ ถ้าเราคิดเอาเองเนี่ยก็คงจะง่ายๆนะคะ รับประทานอาหารชนิดนี้แล้วก็จะมีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง อย่างนี้จะเป็นปัญญาที่รู้ประโยชน์หรือเปล่า
นี่ไม่ใช่แน่นอนครับ
แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นแสดงเห็นว่าในการศึกษาธรรมะเนี่ยต้องละเอียด และต้องรู้ว่าการใช้คำแต่ละแห่งนะคะ ไม่ได้ใช้ทั่วไปทั้งหมดว่าปัญญาแล้วจะต้องเป็นสัมปชัญญะทั้งหมด แต่ว่าเวลาที่กล่าวถึงสัมปชัญญะในสติปัฏฐาน หรือว่าสัมปชัญญะสี่นะคะ โคจรสัมปชัญญะ ก็ต้องทราบว่าต้องเกี่ยวกับปัญญาที่ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะที่จะรู้ในการอบรมเจริญปัญญา เพราะว่าถ้าขณะนี้ที่เราฟังนะคะ แล้วก็ไม่เห็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นเข้าใจถูกในสิ่งที่กำลังมีจริงๆในขณะนี้
ครับครับ
ซึ่งไม่เคยเข้าใจ แล้วก็ไม่เคยสนใจ ไม่เคยคิดว่าจะต้องมารู้เรื่องของตาหูจมูกลิ้นกายใจ จะต้องมารู้เรื่องสภาพธรรมะในชีวิตประจำวัน การที่จะต้องมีความเห็นถูกนะคะ ก็ดีกว่ามีชีวิตวันวันหนึ่ง โดยไม่รู้อะไรไปจนตาย และในวันวันหนึ่งเนี่ยอะไรบ้าง ทั้งกุศลทั้งอกุศล ซึ่งกุศลนี่ก็คงจะน้อยมาก แต่อกุศลนั้นก็มาก พร้อมทั้งความไม่รู้ในสภาพธรรมะ ซึ่ง จะไม่เห็นพระปัญญาคุณของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย ถ้าไม่เห็นประโยชน์ของการที่จะเข้าใจสภาพธรรมะในชีวิตประจำวัน ก็ไม่มีทางที่จะออกจากสังสารวัฏนะคะ ก็ยังคงมืดบอด เพราะเหตุว่าไม่รู้ว่าปัญญาคืออะไร และปัญญารู้อะไร ปัญญาสามารถที่จะประจักษ์แจ้งสภาพธรรมะได้อย่างไร เพราะฉะนั้นสาธกะสัมปชัญญะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับปัญญาระดับนี้นะคะ ที่จะต้องรู้ประโยชน์ แม้แต่ขั้นฟังเนี่ยค่ะ ที่รู้ประโยชน์จนถึงที่สุดก็คือการออกจากสังสารวัฏหรือการที่ปัญญาจะรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง จนประจักษ์แจ้งได้ แต่ถ้าไม่มีความเข้าใจอย่างนี้ ก็ไม่มีการที่จะฟังต่อไป หรือพิจารณาต่อไป หรือเห็นประโยชน์ต่อไป หรือคิดว่าชีวิตในชาติเนี่ยควรจะดำเนินไปอย่างไร นี่ก็คือสาธกะสัมปชัญญะ บางท่านจะได้ยินคำว่าสัปปายะสูตรนะคะ นอกจากสัปปายะสัมปชัญญะ สัปปายะสูตรเนี่ยค่ะ เป็นข้อความเรื่องการเกิดดับของสภาพธรรมะในขณะนี้ เป็นสัปปายะนะคะ เป็นสิ่งที่สามารถที่จะพิจารณาเห็นจริง ว่าสภาพธรรมะทุกอย่างไม่เที่ยง เพียงเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นก็แสดงเห็นว่าการที่เราจะฟังธรรมะเนี่ยไม่ใช่ฟังเฉยๆนะคะแต่ว่าฟังแล้วต้องพิจารณาไตร่ตรองจนกระทั่งเป็นความรู้ความเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะจริงๆจนกระทั่งเห็นประโยชน์และก็จะทำให้เข้าใจคำที่มีในพระไตรปิฎกและในอรรถกถาเช่นสัปปายะสัมปชัญญะเนี่ยค่ะกับสัปปายสูตรถ้าสัปปายะสัมปชัญญะก็สามารถรู้ว่าสิ่งใดเหมาะควรนะคะกับสิ่งใดเป็นประโยชน์ในการที่จะเป็นสัปปายะไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นอุตุไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่เพื่ออะไรต้องมีจุดมุ่งหมายด้วยถ้าเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงนะคะศึกษาเรื่องอาหารแล้วก็คุณภาพของอาหารเพื่อที่จะมีชีวิตยืนยาวอย่างนี้ก็ไม่ใช่สัปปายะสัมปชัญญะ เพราะฉะนั้นจึงต้องมีสัปปายสูตรให้รู้ว่านอกเหนือจากนั้นก็คือว่าสภาพธรรมะที่เกิดดับในขณะนี้ค่ะสามารถจะพิจารณาเห็นได้จริงๆนะคะได้ยิน ไม่มี มีและก็หามีไม่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นนะคะแต่ว่า ไม่ได้พิจารณาเห็นความดับไปและก็ไม่ได้พิจารณาเห็นความเกิดขึ้นด้วยแต่ตามความเป็นจริงทุกขณะเกิดดับอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นก็ต้องมีความเข้าใจทั้งสัปปายะสัมปชัญญะและสัปปายสูตรเพื่อที่จะได้เข้าใจถูกต้องนะคะในโคจรสัมปชัญญะ โคจระก็คืออารมณ์ ซึ่งเมื่อมีจิตแล้วจะไม่มีอารมณ์คือสิ่งที่ถูกจิตรู้หรือว่าเป็นสิ่งที่จิตกำลังรู้ไม่ได้เมื่อมีจิตเกิดขึ้นจิตเป็นสภาพรู้ก็ต้องรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดเพราะฉะนั้นสิ่งที่จิตรู้เนี่ยค่ะเป็นอารมณ์ของจิต ซึ่งทุกคนเกิดมานะคะจะมีปัญญาหรือไม่มีปัญญาแต่เมื่อจิตเกิดจิตเป็นสภาพรู้ก็ต้องรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งกำลังถูกจิตรู้สิ่งนั้นเป็นอารมณ์ของจิต แต่ผู้ที่จะอบรมเจริญปัญญาเนี่ยค่ะสามารถที่จะฟังพระธรรมแล้วก็เข้าใจอารมณ์ที่กำลังปรากฏนะคะว่าอารมณ์ใดเป็นสภาพธรรมะที่มีจริงๆเป็นปรมัตถธรรม ไม่มีใครที่สามารถจะเปลี่ยนแปลงลักษณะสภาพของอารมณ์นั้นได้ และก็บางขณะนะคะก็เป็นเรื่องราวของสิ่งที่ปรากฏทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย เพราะฉะนั้นก็จะแยกได้ค่ะว่าอารมณ์มีอะไรบ้างและอารมณ์ใดมีลักษณะจริงๆที่จะทำให้ปัญญาสามารถที่จะประจักษ์การเกิดขึ้นและดับไป เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะนะคะ ถ้าเราฟังเผินๆเนี่ยอย่างบางคนบอกว่า เวลาเดินก็ให้รู้ว่าเดิน เพียงเท่านี้ค่ะปัญญารู้อะไร อะไรเป็นโคจรสัมปชัญญะเป็นอารมณ์ที่ปัญญาจะต้องประจักษ์สามารถที่จะรู้แจ้งลักษณะที่เกิดดับของอารมณ์นั้น ถ้าไม่มีการศึกษาพระอภิธรรม ทุกคนก็เพียงอ่านพระสูตรนะคะแล้วก็ต่างคนก็ต่างคิดต่างคนก็เข้าใจแต่เมื่อได้ศึกษาพระอภิธรรมแล้วความละเอียดของพระอภิธรรมเนี่ยค่ะก็ทำให้ความเห็นผิดเนี่ยหมดสิ้นไปแล้วก็สามารถที่จะรู้ว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิดความเห็นอย่างใดถูกความเห็นอย่างใดผิด ลักษณะของรูปต้องปรากฏโดยทวารหนึ่งทวารใดเช่นทางตาเนี่ยนะคะ สีสันวัณณะขณะนี้ต้องอาศัยจักขุประสาทะกระทบจึงสามารถที่จะเห็นสิ่งที่กำลังปรากฏทางตานี้ได้นี่เป็นอารมณ์หนึ่งซึ่งสติระลึกและก็รู้และก็อบรมความรู้ความเข้าใจจนกว่าจะเห็นว่าเป็นธรรมะนะคะนี่คือภาวนาการอบรมเจริญปัญญา ทางหูก็มีเสียงเสียงก็เป็นรูปรูปหนึ่งนะคะซึ่งต้องกระทบกับโสตประสาทะถ้าใครที่ไม่มีโสตประสาทะไม่มีทางที่เสียงนี้จะเป็นอารมณ์คือจะปรากฏได้ เพราะฉะนั้นรูปทั้งหมดเนี่ยค่ะก็จะต้องมีทางที่ปรากฏแต่ละทางแล้วก็เมื่อปรากฏก็จะเห็นความเกิดขึ้นและดับไป เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจอย่างนี้จริงๆนะคะไม่ว่าจะอ่านมหาสติปัฏฐานหรืออะไรก็ตามก็จะไม่มีความสงสัยหรือข้องใจระหว่างพระสูตรกับพระอภิธรรมซึ่งจะเกื้อกูลต่อการที่จะอบรมปัญญาที่สามารถจะรู้ลักษณะของปรมัตถธรรมเพราะต้องเป็นปรมัตถธรรมที่สามารถจะกระทบทวารหนึ่งทวารใดแล้วก็ปรากฏนี่คือโคจรสัมปชัญญะซึ่งถ้ามีความเข้าใจอย่างนี้แล้วนะคะและสติเกิดระลึกค่อยๆอบรมอสัมโมหะสัมปชัญญะมีความเห็นถูกต้อง ในลักษณะของสภาพธรรมะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสัมปชัญญะซึ่งไม่ใช่อย่างที่เราจะเอาไปใช้ทั่วๆไปได้นะคะแต่ต้องเข้าใจว่า สัมปชัญญะต้องเป็นปัญญาอีกระดับหนึ่ง
ฟัง เรื่องสัมปชัญญะตอนแรกผมก็คิดว่าผมเข้าใจดีแล้วมาวันนี้โอ้โหรู้สึกว่า ไม่ธรรมดาสัมปชัญญะไม่ใช่ว่า มาฟังเรื่องการบรรยายธรรมแล้ว เรื่องนั้นมีกี่ข้อมีห้าข้อสิบข้อไม่ใช่ซะแล้วครับฟังไปฟังมาเป็นเรื่องของธรรมะที่กำลังปรากฏให้เราศึกษาระลึกศึกษาได้ตลอดเวลา ในขั้นต้นที่ผมจับความหรือทำความได้เข้าใจเนี่ยนะฮะพอจะเป็นแนวทางที่ผมพอเข้าใจไหมครับท่านอาจารย์รู้สึกเข้าใจยากครับ
ค่อยๆเข้าใจไปเถอะค่ะ จะเข้าใจทันทีทั้งหมดเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้นะคะแต่ว่าของจริงก็คือว่าเป็นธรรมะที่พิสูจน์ได้คงทนต่อการพิสูจน์ถ้าศึกษาและพิจารณาเทียบเคียงก็จะทำให้เข้าใจได้เพิ่มขึ้น
ถึงแม้ว่าในขณะนี้จะฟังพระธรรมอยู่เนี่ย
ก็ต้องเป็นผู้ละเอียดที่จะรู้ว่าสัมปชัญญะไม่ใช่อย่างที่เราคิด
ไม่ใช่อย่างที่เราคิด แล้วไม่ใช่คิดว่า ธรรมะ ข้อนั้นมีกี่ข้อกี่ข้อควรพิจารณาว่าในขณะนี้ที่ได้ฟังพระธรรมนั้นธรรมะอะไรกำลังปรากฏกับเราใช่ไหมครับท่านอาจารย์ฮะ
คงจะไม่ใช่เรื่องจำเป็นข้อนะคะแต่เป็นเรื่องที่ว่าไม่ว่าจะฟังข้อไหนเข้าใจ
ครับ
สิ่งที่กำลังได้ฟัง ข้อไหนก็ได้ทุกข้อค่ะ คือเรื่องของพระธรรมนี่เป็นเรื่องที่ทำให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดปัญญาจากการฟังแล้วก็ไตร่ตรอง เป็นปัญญาของผู้ที่ฟังเอง เพราะฉะนั้นผู้ฟังก็เป็นผู้ที่ทราบนะคะ ว่าฟังเผินฟังแล้วจบ หรือว่าฟังแล้วก็ยังไตร่ตรองเทียบเคียงกับลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏจนความละเอียดความเข้าใจจากการไตร่ตรองนั้นเพิ่มขึ้น